ข้อ ผู้อาวุโสใหญ่จัดการศพด้วยเอาไปไกลๆหน่อยอย่าทำให้สำนักจือหวินของเราต้องแปดเปื้อน เจ้าค่ะแล้วคนของสำนักเทียนชิงที่เหลือ ศิษย์ของพวกเขารวมกันก็มีมากถึง สองแสน สามแสน คนแล้วการเข่นฆ่ามากเกินไปไม่ดีต่อจิตการฝึกฝน ยิ่งไปกว่านั้นสำนักเทียนชิงในตอนนี้เหลือเพียงแค่ชื่อไม่ได้มีตัวตนจริงอยู่แล้วศิษย์เหล่านั้นสูญเสียที่พึ่งไปก็ต้องแยกทางกันอยู่แล้ว ท่านประมุขกล่าวได้ถูกต้องแล้ว เอ๊ะ นั่นคืออะไรกันหลุมฝังศพบินไปทางภูเขาเซียนหยกแล้ว ตามไปดูเร็วเข้า นั่นไม่ใช่สัตว์อสูรที่เพิ่งทำลายสำนักเทียนชิงไปหรอกหรือ เกิดอะไรขึ้นต่อให้เป็นเรือบินก็ต้องใช้เวลาถึงหกชั่วยามเหตุใดมันถึงใช้เวลาเพียงเสี้ยวนาทีเท่านั้นก็ได้มาถึงที่นี่แล้วจะต้องขวางมันไว้ให้ได้สำนักจือหวิงของเราทนรับการทำลายของมันเช่นนี้ไม่ได้หรอก แม้แต่บรรพบุรุษของสำนักเทียนชิงก็ถูกเจ้าสัตว์อสูรนี้ฆ่าจนตายไปแล้วนับภาษาอะไรกับศิษย์รักของข้าที่เพิ่งจะเข้าสู่ระดับแปลงเทพได้เพียงไม่นานนี้ เร็วมากตามไม่ทันเลยจริงๆ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้วิชาลับเพื่อเพิ่มความเร็วซะแล้ว ให้ตายสิพุ่งมาหาศิษย์รักของข้าจริงๆด้วยหากศิษย์รักของข้าเป็นอะไรไปข้าจะต้องตายไปพร้อมกับเจ้าให้ได้ เจ้าหมานี่กลับมาแล้วแต่ก็ช่างเถอะแต่เอาหลุมศพกลับมาด้วยนี่มันหมายความว่ายังไงกัน กลับมาอย่างนั้นหรือหรือว่าสัตว์อสูรตัวนี้เป็นเจ้าที่เลี้ยงมันถึงว่าเจ้าให้ข้าไปเร็วมาเร็ว เจ้าสัตว์อสูรนี่เอามันไปต้มกินในห้องครัวซะเลยดีกว่า ศิษย์รักเจ้าลองพิจารณาดูดีๆอีกทีไหม ท่านอาจารย์สุนัขตัวนี้เป็นสิ่งเลวร้ายมากมีมันอยู่จะไม่มีบ้านเก็บเอาไว้ไม่ได้ รางวัลที่เจ้าระบบบ้านนี้ให้มาส่งออกมาเป็นสุนัขฮัสกี้ที่เป็นเหมือนสุนัขมากที่สุดจะต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เจ้าจะไม่คิดดูอีกทีจริงๆงั้นหรือ ท่านอาจารย์อย่าทำเช่นนี้เลยข้าทนไม่ไหวจริงๆช่างมันเถอะหากท่านอยากจะได้ก็มันไปเถอะ ได้เลย ท่านประมุขสัตว์อสูรตัวนี้ท่านทำให้มันเชื่องได้อย่างไรกัน คิดไม่ถึงนะสิมันเป็นสัตว์ที่ศิษย์รักของข้าเลี้ยงเอาไว้ หา ศิษย์รักของข้ารู้เท่าทันเหตุการณ์รู้ว่าบรรพบุรุษของสำนักเทียนชิงจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเขาจึงส่งสัตว์เลี้ยงวิญญาณไปสำนักเทียนชิงกลางดึกแม้แต่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เขาก็รู้ทัน ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองเช่นนั้นสัตว์เลี้ยงวิญญาณตัวนี้ก็ถูกดูแลมาเป็นอย่างดีเลย แม้แต่สัตว์เลี้ยงวิญญาณเองก็ยังเก่งขนาดนี้เกรงว่าระดับการฝึกฝนของเย่ฟานก็ต้องอยู่ระดับสวรรค์ขั้นแรกแล้ว แต่ว่านะท่านอาจารย์เจ้าสัตว์น้อยนี่คงไม่ทำลายสำนักเราในอนาคตหรอกใช่ไหม น่าจะไม่หรอกมั้ง ท่านอาจารย์ท่านประมุขผู้อาวุโสทุกท่านแย่แล้วขอรับพวกเราและศิษย์พี่ชิวหมิงพบกับผู้ฝึกฝนสายมารเข้าแล้วขอรับ อะไรกันมีผู้ฝึกฝนสายมารอยู่ใกล้ๆสำนักจิวอิงของเราแล้วหรือ แล้วยังสามารถทำให้ศิษย์ระดับขั้นหลอมรวมบาดเจ็บได้อีกด้วย ผู้อาวุโสใหญ่เพิ่มระดับการป้องกันของสำนักผู้อาวุโสรองเจ้าไปติดต่อสำนักอื่นๆหากพบเห็นผู้ฝึกฝนสายมารให้รีบแจ้งโดยเร็ว เจ้าค่ะ โชคดีที่ข้าดวงแข็งรอข้าถึงระดับก่อกำเนิดจะต้องแก้แค้นสำนักเทียนชิงให้สะสม โลกนี้มันช่างบ้าบอทั้งๆที่ให้เงินไปแล้วแต่กลับทิ้งข้าไว้กลางทาง โอ้ยกระดูกแก่ๆของข้าหนทางยังอีกยาวไกลขนาดนี้ข้าจะถึงบ้านได้ยังไงเนี่ย ท่านผู้เฒ่าให้ข้าใช้กระบี่ส่งท่านกลับไปดีหรือไม่ ได้งั้นหรือแม่หนูน้อยขอบคุณเจ้ามากจริงๆไม่ต้องขอบคุณสิ่งที่ผู้ฝึกตนทุกคนต่างทำต่างก็เป็นการตอบแทนสวรรค์ ไว้ ฮ่าฮ่ามีคนดวงซวยมาอีกคนแล้ว เพียงแค่นำผู้ฝึกตนสังเวยให้กับท่านเนี่ยจุยมารับใช้ตนที่เจ็ดของราชามารกลืนใจแห่งสงคราม ข้าจะต้องเป็นผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งที่สุดของแดนลกล้างแห่งตะวันออกได้แน่นอนฮ่าฮ่าฮ่า